พอเรียนจบได้ดีกรีกลับมา โอกาสในชีวิตมันน่าจะเยอะมาก เพราะมันกว้างมาก แต่ว่าพอกลับมาปั๊บ
กว้าง
ดันไปเข้าวงการบันเทิงเสียก่อน
<chuckles> ใช่ บังเอิญไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจเลย
ครับ
เพราะคิดว่าตัวเองไม่มีทางไปสายนั้นอยู่แล้ว เพราะมันสายวิทย์อะเด็กวิทย์
เออ
ใช่ไหม
แล้วที่เล่ามามันไม่ได้เกี่ยวกับวงการบันเทิงเลย
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
เออ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับกับชีวิต
ไปเป็นเพื่อนๆเฉยๆครับ ตอนนั้นเรียนจบโทมาก็กลับมาระหว่างรอรับปริญญาต้องบินไปการรับที่ฝรั่งเศส
อืม
เพื่อนก็บอกไปเป็นเพื่อนหน่อยมันมีช่องหนึ่งเขาเปิดรับนักแสดงหน้าใหม่ผมก็ไปเป็นเพื่อนเพื่อนก็ขึ้นเวทีก็ไม่ได้พูดอะไร
อืม
เราคงไปด้วยความที่ไม่กดดันมั้ง ชื่อโครงการ The Next One search ยังเจอหน้าผมอยู่ใน Google อยู่เลยตอนนั้น25จำได้
อา ครับ
ครับ
ก็คือว่าเพื่อนบอกว่าจะไปสมัครให้ไปเป็นเพื่อน เพื่อนก็สมัครเสร็จปั๊บ แล้วยังไงครับ ดึงเราไป test ด้วย
เพื่อนที่ไปอ่ะตกรอบแรกหมด เราผ่านไปเรื่อยๆครับ
ไปถึงปั๊บ คือกรอกใบสมัครหรือต้อง
ต้องไปสมัคร
test หน้ากล้อง หรือต้องยังไงครับ
ต้องขึ้นเวทีตอนนั้นฮะ
อ๋อไปถึงปั๊บขึ้นเวทีเลย
ขึ้นเลย
เชฟทักษ์ไม่ได้คิดว่าจะไปขึ้นเวที
ไม่รู้ต้องขึ้นเวทีเพราะอ้าวคิดว่าไปสมัครเหมือนแบบไปคุยยื่นใบสัมภาษณ์
อา
ต้องขึ้นเวทีครับ แล้วขึ้นเป็นกลุ่ม แต่เขาถามรายคนเพื่อนที่ชวนไปอ่ะ2-3คนอ่ะตกรอบหมด <laughs> ผมผ่านอยู่คนเดียว
เออ
แล้วก็ผ่านรอบคัดกรองไปจนได้เข้าโครงการได้เซ็นเป็นศิลปินฝึกหัด แล้วไปเรียนการแสดงอยู่ในช่องวันคิดดู
เฮ้ย ก็คือว่าปลายทางควรจะได้ เล่นซีรีส์อยู่ในช่องโดยหลักการแล้ว
ครับแต่เชื่อไหมพอหมดของช่องวันมีซีรีส์วายมาติดต่ออีก แต่สุดท้ายเราพบว่ามันไม่ใช่แล้วสุดท้ายคือหักดิบมากคือเขียนจดหมายหาผู้กำกับว่าผมมองแล้วว่าเส้นทางนี้มันไม่ใช่เส้นทางของผม ผมไม่ถนัด ผมขอออก